ที่นี่รีสอร์ทคุณจ๊ะเอ๋ที่เขาหลักครับมี ร้านอาหารกำลังจะมาทานข้าวกัน ที่เขาหลักตะกั่วป่าครับ สามีของเธอ เป็นนักดนตรี สมัยก่อนเล่น ดนตรีให้โป่งหินเหล็กไฟ แล้วก็ โอลานวงโอลานอะไรเนี่ย แกเป็นนักดนตรี ก็วันนี้แกจะมาปลดล็อกกับผมเลยแหละเดี๋ยวที่มาเนี่ย นะฮะแกก็มาซื้อที่แล้วก็ทำรีสอร์ทขึ้นที่นี่แต่ส่วนรีสอร์ทก็จะอยู่ฝั่งนู้นทางนี้จะเป็นโซนอาหาร นะฮะก็ ฮะนักร้องนักดนตรีทุกคนก็ต้องการหาทางหลุดพ้นบั้นปลายชีวิต นะฮะ ทุกคนก็อยากจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ นะฮะ ผมก็โอเค
งั้นอาจารย์กลับก่อนอาจารย์
มีโอกาสได้ปลดเอากลับแล้วเหรอ
งั้นพรุ่งนี้ค่อยพาเพนมา
เออได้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 โอเคครับผม
ผมกลัวคนเยอะ
ไม่เป็นไร
ช่วยด้วยนะอาจารย์นะ
ครับได้ได้
ควังมันจนท่องได้แล้วอาจารย์
อืมอืมอืมเดี๋ยวกระตุกอีกทีนึง
ครับ
โอเคครับครับ ไปตอนนั้นมันยังไม่นั่นเนาะ เออ
อืม
ครับเดี๋ยวก็
ตอนนั้นผมรู้ตัวผมไม่ค่อยเข้าใจอะไร
อืมก็ไม่มันต้องมาหาอาจารย์มันต้องคุยต้องพูดสิ
ผมไม่กล้าถาม
อันนี้นะมันก็เบียวก้าก็เก็บไว้อยู่นั่นแหละผมเปิดโอกาสให้ถามทุกคนนี่ไปอีกสามสิบกิโลใช่ไหมคุณอยู่
สามสิบสี่สิบประมาณถึงบ้านก็ประมาณทุ่ม
อืม
ทุ่มสองทุ่มกว่า
อืมอืมก็ใกล้ทะเลไหมที่บ้าน
ใกล้
อืมก็เที่ยวทะเลสบาย
อืม
อืม อืมโอเคพรุ่งนี้เจอกันครับผม
บอกแฟนว่าเดี๋ยวหาเจอค่อยมา
ครับได้ได้
ไม่รู้เจอไม่เจอ
<laughs> เจอดิทำไมไม่เจอ
ผมก็ไม่ใช่อยู่แถวนี้อยู่
เดี๋ยว ทักไลน์ผมมานะเดี๋ยวผมส่ง location ให้
ครับครับ
อืมโอเค เดี๋ยวออกไปเข้าไปมันถ่ายป้ายไว้อะโทรศัพท์ตอนออกไป
ครับครับผมผมมาแล้วครั้งหนึ่งมาหาไว้แล้ว
อืม อ๋อโอเค
ผมกลับก่อนพี่ว่าพรุ่งนี้มาเอง
โอ้ผมจำได้แล้ว คุณทักไปผมบอกผมอยู่ว่ามาดูไว้ก่อน
ครับ
อืมโอเคโอเคครับครับ
ผมก็รู้จักเยอะทุกคนแต่ทุกคนไม่รู้จักผมนะ
อืมเจอ อืมไม่เป็นไร จำได้แล้วผมจำผมเองคุณจำได้เลยคุณคุณบัวทักทายหน่อย อืม เราพักผ่อนกัน สอนธรรมะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคนน่าจะมาเยอะครับ อืมสวยงามมาก ฮะ โอ้ยมันใหญ่ไป
ตัวเองก็ไปออกกำลังกายได้
โอ้จะบ้าเหรอโอเค อืม ครับ โอ้โหนี่นักเรียนนอกเดี๋ยวมานั่งฟังเพลง ฝรั่งนะ นี่ฮะห้องดนตรี อ่า แกก็ คุณอะไรนะสามีคุณจ้าเอ๋ คุณพิทักษ์ใช่ไหม แกเล่นดนตรีนะฮะให้กับ แกไปคุยกับผมแกเป็นนักดนตรีให้กับ โป่งหินเหล็กไฟอะไรเล่น โอลานพวกนี้ รุ่นเก่านะ เดี๋ยวก็จะน่าจะเจอคลิปแก เดี๋ยวทำคลิป นะน่า น่าเที่ยวมาก นะฮะโอเค Happy Snapper ครับสวยงาม ทักทายหน่อย มาเพิ่งมาถึงวันนี้ครับ โอเค one two three หนึ่งสองสาม เขาเนาะ เราตอนเรามาโหไต่เขาเนาะ แบบมึนเลยผมอ่ะ อืมโอเค
เดินขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
อืม
เออเหมือนกับเหมือนกับที่ว่าจะ
ไปไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปดู
ไอ้
เออ